นี่ความในใจบ่เรือข้าง หาทางหนีไหวก่อน ดูท่าทีคือจะงอนดูหอนหอนบาดแลนมา ผู้เป็นแม่เกือบสีบาหัวใจลาสลดจิตขีดบ่ถึงตาลึงขีดเมื่อยสายจนอิดลาน เห็นลูกมา ทางวิ่งเป็นสวิงแล้วทั้งแม่ตกถึงข้าววันแย่ย่านลูกขาแม่เจ้าของ
แม่หยุดสักก่อนแม่ได้ยินบ่หยุดหยุดหยุ
เหตุจังไดล่ะพี่น้อง
ด
สิพ้นบ่อันตรายย่านลูกชายตบตีแม่จึงหนีเอาไว้
โอ้ยอีเมแล้วย่านข่อย ตีกูมือแล้วเราย่านแล้วก็บ่คิดว่าจะ
เสียไปใส่แล้วขวาซ้าย
รับใจเลยเนาะแม่เนาะ
การขืนอยู่แม่คงตายไว้สิ้นบ่ลูกคน เกียรติเด้เกียรติพ่อผู้เป็นพ่อ ผู้เล่าตายจากแล้วระวังไว้ลูกสิตี ตัดสินใจออกจากเทียมวิ่งเล่นบ่เลี้ยวหลัง
แม่
ฟังแต่เสียงลูกยา
หยุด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 ซะก่อนหยุดแม่หยุ
ย เอิ้นไล่ล้างตามคน
ด โอ้ย เจ้าก็บ่ฟังมีแต่เลียนเนาะแม่เนาะขอว่าย่านเนาะแม่
ลูกตัวเด็กตัวคอยเองกระถอยกำลัง อ่อน
ผู้น้าอยู่ใกล้ก็บอกแล้วหยุดได้เป็นหยัง
ย่านลมตายสากล ตึงอาพรกองเข้าทางฟ้าวาแลนนี้ ทางลูกแค่บาดแห่งห้อ
แม่หยุดหยุดซาแม่หยุดซาหยุดซา
ง อีกซ้ำอ ง น้ำน้ำตามลาย อานิจจังชีวิตเกิดมา ละเอา เหลือเองเมืองบัดยามเท่าอาศัยกินน้ำลูกพ่อกะตายแม่กะเท่าอาศัยเจ้ากะเลยพู แค่คิดไปประแทงกูหมุนปีนบ่จักยัง ยายันทั้งชีวิตพอลูกย้ายบ้านนี้ มีผู้ใดอยู่แถวนี้ มาซอยที่ จะไม่ นี่ ลูกไล่ตามสิข้าเมีย มาซอยจะไม่ทาคอย พอได้ผลว่าบอนตาย เด อยู่ โอ้โอ้ย โอ้ยเนี่ย นอนเด้